Dodging the potholes. This is one of the
อันนี้ขับรถค่ะ
one of the most pothole roads around the area.
โอเค คิด ไปไหนคะลูก
Today we're going to Goonengery National Park, I think.
Yes. Which is not far from our house, is it?
โอเค Yeah.
Nope.
It's pretty close to home. And we get to drive along this really lovely trees on both sides. We're heading up to Myocum.
โอเค
Goonengerry, or Goonengerry Myocum.
โอเค let's go. โอ้โห นี่เป็นทางเข้านะคะ
We're here at Goonengery National Park. Let's go for a walk to see the waterfall.
เดินตามเด็กๆไปค่ะ ไปลูก เดินไป เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายมือนะคะ แต่เดดดี้ไปถ่ายรูปค่ะ อ่ะ เดินไปลูก เดินไปเลยพี่เอล่า
This is down trail.
เดี๋ยวลูกมาทางนี้ โอ้ ตอนนี้เราเดินลัดเลาะหน้าผาไปนะคะนู่น หน้าผาอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เด็กๆกับพ่อไปกันหมดแล้ว ตามพี่เอล่าไปค่ะ
Look, we're here. This is the waterfall. And it looks like Dad and Sophia are down there.
โอเคปะลุ Daddy กับโซเฟียมาถึงตั้งนานแล้วค่ะ ระวังนะคะ เดินไปเลยลูก มามีโอเค ไหนคะแม่ได้ยินเสียงน้ำแล้ว ช่วงนี้หน้าหนาวน้ำอาจจะไม่เยอะนะคะ อุ้ยโน่นค่ะ
Oh, the water's cold.
โซเฟีย เห็นไหมคะ น้ำตกลงไปค่ะ ฝั่งโน้นเป็นหน้าผา ชันสูงเลยค่ะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปที่นั่งกันตรงโน้นนะคะ ตามพี่เอล่าไป
Yeah, year before last year. <laughs> Last year was a blur. <laughs>
ตามไปค่ะ
Indian
Oh,
Are you guys locals or?
No, we're, we're actually, we're just we're a long way from home.
long way away
<laughs> Where are you from?
Terrifying.
Adelaide.
Adelaide. Oh wow. Magic.
This is terrifying.
Yeah.
โอ้โห บนหน้าผาสูงมากค่ะ ไม่มีคนเลย
How many powerful hours are there
พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ
there? Nah. Maybe three or four kids.
Ten. I think that's seven.
Nobody knows.
น้องเฟีย สวยไหมคะ It's beautiful.
Protected valley, eh? No walking path.
Daddy, you like it?
Like what? That
Stunning.
view. The view is stunning.
I give it out of a zero out of ten.
อย่าส่องไปข้างล่างสิคะน่ากลัว มาก เฟียล่ะ
The warmth of the sun is nice. Ella's is scoffing all those chips down herself.
Oh,
How far down do you reckon it is? Look at that rock. It's a nice mix of everything. Look at that.
Shh. Listen. Can you hear the sounds of nature?
Yes แม่ได้ยินเสียงน้ำด้วย
Uh, do you hear the waterfall?
Yes
Come on, let's go see it.
ไปเดินไปลูก ไกลไหมนี่ไม่น่าจะไกลแล้วมั้งแม่ได้ยินเสียงน้ำ เราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
This is the other waterfall.
แต่เมื่อกี้เราไปอีกที่หนึ่งมานะคะ ตอนนี้เย็นแล้ว
Remember we, we came to this one last time, Mum?
ใช่ ทีนี้เรามาจากอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราเรามาฝั่งตรงข้าม ไม่มีคนแล้วครับ ตอนเย็นแล้ว ตอนนี้อีกไม่นานพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ Sunset time
There's Australia.
ตามพี่เอล่าไปค่ะ อ่ะเดินดีๆลูก
That's where we swam last time. There.
คราว
Remember?
คราวที่แล้วเราเดินขึ้นไปแล้วไปเล่นน้ำข้าง บนนู่นนะคะ
And there was a big water hole. And me, um, Sky and Sophia.
นอนน้องถอดถุงเท้าแล้วลูก ตอนที่เราไปค่ะ ตอนเย็นอย่างนี้แสงสวยมากเลยนะคะ น้องโซเฟียทำอะไรลูกถอดรองเท้าแล้วเหรอ
Um, we um are at the waterfall that we always used to go to.
ใช่ค่ะเรามาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว
And and um, there's a viewpoint there.
โอเค พี่เอล่าระวังนะลูก ไป
Oh.
ไปไป จ้ะ
Can I go to the toilet?
จ้ะลูกเดินไป เดินตามพี่เอล่าไปค่ะ
Yeah, just don't go past, past here, okay?
ย้อนแสงค่ะ ไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ โอ้ยเดินตาม ฮัลโหล ตาม daddy พระอาทิตย์จะตกแล้ว ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะคะ น้ำจะไม่เยอะค่ะ โห อยากได้วิวที่นี่ กลับไปที่บ้านเลยค่ะ จะบอกว่าสูงเท่าไหร่นะคะ สูงมาก Daddy อย่ากระโดด no jump <laughs> พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วค่ะ น้ำตกก็ยังไหลอยู่ก็
That one.
ตกแล้วตกแล้ว
Mom, Dad told me to put my food back in.
อะไร เออ
It feels wet.
เวลาอ่านหนังสืออยู่ ไม่สนใจค่ะพระอาทิตย์ตกค่ะ Bye bye sun สวยที่สุดเลยค่ะ ตกไหลอยู่ไปข้างล่างนะคะ มองไม่เห็นแล้วค่ะมืดสูงมาก พระอาทิตย์ตกไปแล้วค่ะ Bye bye มีโอกาสกลับมาใหม่นะคะ ช่วงเวลาแอบถ่ายนะคะ พ่อกับลูกกินขนมกินส้ม ส่วนตัวเล็กเหรอคะโน่นไปไหนล่ะ ตัวเล็กอยู่โน่นค่ะเดินไปเดินมาค่ะ ส่วนแม่เหมียวนะคะยินนี่ค่ะ ฮัลโหล ชมวิวกันค่ะ หยุดท้ายได้สองพ่อลูกกินไม่หยุดค่ะ ชมน้ำตกสวยๆกันดีกว่านะคะ